ไอ้เมียน เมียน
ไร พูดสิวะ
ไปกวาดห้องดี
อ้าวแล้วพี่บอกพี่จะกวาดไง
มึงกวาดดิมึงอยู่ห้องกูอะ
โหแล้วพี่บอกพี่จะกวาด
นี่ครับ
โอ้ยน่าเบื่อว่ะทำไมฉันต้องมา
คน ที่มานอนห้องผมต้องกวาดนะ มาอยู่ห้องคนอื่นเขาเราต้องทำความสะอาด
โอ๊ย
เข้าใจไหม
แต่หนูกวาด
อะไร
ตัวอะไรอ๋อพลาสติก กลัว
สลับที่นอนไหม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันน่ากลัว
ทำไมอ่ะมึงมาดูนี่มึงมาดูนี่กูเพิ่งเจอนี่มาดูนี่อันนี้มาดูนี่
ไม่ อะไร
นี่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 มาดูนี่
คืออะไร
แมงป่อง
ทำไมมันไปอยู่ข้างในอ่ะ
เห็นไหม มันยังไม่ตายนะ
อุ้ยมันจะออกมากัดไหมน่ะ
อย่าอ่อนแมงป่องกัดเป็นยาอ่อนละ
ไม่กัดนะเว้ยเคยโดนกัดตรงขาพี่ฟางอย่าบ้าเอาออก
เออไว้อย่างนั้นแหละ
อุ้ยแต่มันออกมา
กูบอกให้มึงกวาดนะไม่ได้ให้มึงแพร่มนะ
มันจะมานี่นะ
เร็วๆ
แล้วพี่บอกพี่จะกวาดแล้วพี่ก็
กวาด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 เร็วๆ
I'm sorry
I'm sorry อย่ามาพูดอังกฤษให้กูได้ยินนะ นี่ครับขออวดนิดหน่อยได้ไหม
เอาอีกแล้ว
รองเท้า
นี่ไงวะ
สวยไหมครับทุกคนรองเท้าที่ผมสั่งเพ้นนะครับของผมเองเป็น Toy Story ที่ค่อนข้างชอบนี่เห็นไหม For นนทวัฒน์นี่ คู่นี้ทำมาเพื่อผมนะครับแบบ Limited Edition ใช่ปะ มึงทำอะไรอ่ะ มึงตลกมากมั้ง
แอบ เนี่ยเหยียบขยะโอ้ หงุดหงิดจริงๆนั่นอ้าวพี่วางทำไมทำแบบนี้โทรศัพท์กูยิ่งจะ
ไม่รู้นี่ให้คนดูเขาดูนี่กระเป๋าตังค์
พังๆอยู่แล้วก็มาทำ
อุ้ยเป๋าตังค์แบบสวยนะนี่ครับเป๋าตังค์ที่ทำมาใหม่รุ่นใหม่อ่ะเปิดเป๋าตังค์ให้หน่อยอันนี้คือรุ่นใหม่บอกเขารุ่นใหม่
รุ่นใหม่ดูสิมันรู้แล้วรุ่นใหม่
เออนี่มีเป๋าตังค์รุ่นใหม่นี่มันตรงนี้ใส่เหรียญเนี่ยอันนี้ช่องนี้ใส่เหรียญได้มีเหรียญ
ใส่ได้จริงมีเหรียญด้วย
นี่ใส่เหรียญแล้วก็มีแบบไหนมันมีกระดุมนี่กระดุม
อ่ะดู
ให้เขาดูกระดุมเฮ้ยไอ้มิ้นนะดีๆนี่กระดุมนี่
เห็นยัง ทำดีๆอ่ะ อันนี้สายอ๋อไม่ใช่อันนี้สาย
กระสายมันใส่อะไรก็ได้นี่กระดุมนี่เปิดมาปุ๊บนี่
มีบัตรประชาชนอ๋อ
สามารถใส่นี่พวกบัตรอะไรได้นะครับมีทั้งหมดประมาณ3 4 5 ช่องนี่
อ่ะใส่ตังค์ได้เป็นหมื่นเฮ้ยเอาให้เขาดูมันใส่ได้เยอะ
แล้วก็อันนี้ใส่ แบงค์ใส่แบงค์ นี่ ใบนี้300 กว่าบาทนะครับไปหาซื้อได้นี่มีเป๋าตังค์แล้วก็มี นี่มีหมวก แล้วก็มีเป๋าสะพายอย่างนี้เป๋าสะพาย
มีสองสี
ใช่ครับไปหาซื้อกันได้นะแต่ว่าตอนนี้มึงกวาดก่อนหุ้ย
ไม่บอกเขาอีก ไหนเอา พูด
ไปไหมละมั้ง
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยไข่
นี่ทำ กับข้าวไว้
หนูว่าไข่มันต้องอยู่แบบนั้นแน่ๆ
นี่
น้ำแห้งแง่ๆเลย
อย่าพูดอย่างนี้
ขอโทษมันสุกแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปทำไปทำอันนี้กูจะให้มึงเลยคลิปนี้เพื่อมึงคนเดียว
จริงเหรอ
นี่ ดูนี่
อะไร
ไอ้น้ำมนต์ทำ
โอ้ไอ้มอน
ก็แม่ยายไงแม่ยายชอบคนทำอาหาร มันก็เลยทำผัดผักบุ้งไฟแดง
อ๋อแล้วก็แบบ <laughs> ไฟแรงจริง
ใช่ ทำไปทำไปตอนนี้อยู่กับไอ้มิ้นสองคนครับเพราะว่าคนอื่นไม่ไปไหน
แล้วต้อง ไปหา
อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
พูดเล่นพูดเล่น เทไปเลยนะเนี่ย
โอเคโอเค แล้วมึงกวาดห้องให้กูยังเนี่ย
ยังมาโอ้โหให้กูทำทีละอย่างกูไม่ได้มี10 มือนะเว้ย
เดี๋ยวไปรอตรงนู้นนะห้องรับแขกนะเอาไปเสิร์ฟด้วยนะ
หุยรอก่อนกลัวผี
เออไม่มีหรอก
พี่ป่า
กูบีบคอมึงนะถ้ากลัวผีอ่ะ
ฮะ
กูบีบคอมึงนะถ้ากลัวผีอ่ะ
พี่ป่า
นี่ครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมพามาดูสตูนะครับในการอัปเดตก็ประมาณนี้คอมไอตีคอมไอไอซ์คอมไอเจมแล้วก็ดูนี่มาดูนี่ มาดูนี่มาดูนี่ อะไรอ่ะ
คุยกับกล้วย
คุยว่า
มันนอนเกะกะ
มาดูกัญชาไหม
ให้กูดูอีกแล้วเดี๋ยวกูไม่ได้กวาดอีก
เออมาดูกัญชาก่อน
กูต้องอยากดู
ดูกัญชาไอตีชอบดูกัญชาไอตีอ่ะมันเฟี้ยวอ่ะมันสุด
แต่ไฟมันปิดแล้วอะ
เนี่ยมันสุดเท่เลยนะ แต่ว่าไฟมันปิดว่ะฉายเนี่ยมันโอ้โหดูเครื่องวิจัยมันดิอะไรนักหนาเนี่ย อันนี้คือกัญชาของไอตีนะครับ ดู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 โอ้โห
อุ้ย ทำไมไม่แขวนย่ามาด้วยบอกย่าเลย
อ้าวแล้วมันตัดทำไมอ๋อมันตัดมันใส่พวกนี้
มันให้ยัง
อุ้ยอ๋อเสียงนี่ ดูละ
นม
นี่กัญชาไอตี ไปซื้อมันได้นะมันปลูกกัญชาเองแบบสุดอ๋อนี่ไง
อ๋อ
มันเอาไม้แขวนมาทำมันเนี้ยมาดามมันเนี้ย
ตัด แล้วย่ารู้ย่าจะด่าไหมเนี่ย
อ๋อ ก็เขาไม่รู้ไงไว้นี่แหละไปอุดหนุนในตีได้นะครับที่ IG อะไรวะนั่นน่ะ IG มันน่ะของดี420นะครับไปอุดหนุนไม่ได้เดี๋ยวผมหาติ๊กเกอร์ให้ก่อนติ๊กเกอร์ตีอยู่ไหนวะ นี่หาติ๊กเกอร์ก่อนหาติ๊กเกอร์ก่อน ไหน เออนี่ไปอุดหนุนในตีได้นะครับที่ IG ของ D420 นะครับมันขายไปว่า feel กัญชาอะไรอย่างเงี้ยใครชอบเพาะปลูกอะไรก็ไปอุดหนุนมันได้แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นต้นกล้าหรือว่าชุดเพาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอุดหนุนมาได้นะครับใครอยากซื้อก็ ไปจัดการครับแต่ว่าใครอยากซื้อเสื้อผ้าผมก็ nontawat nt clothing ครับ
อุ้ยขายของเก่งจริงๆ
มึงคุยกับใครอ่ะ
<laughs> คุยกับหมู
รองเท้าผม นี่ห้องผมแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่
ใครอีนี่วะ
มึงสิแต่ว่าห้องกูมันเท่อะมันดูแบบ feel แบบ minimal อะ minimal minimal แล้วมึงก็ไม่เก็บจริงๆนะโทรศัพท์อะ
<laughs> กูกำลังคิดอยู่
โอ้โหดูของเล่นกูแบบ สุดน่ารัก
เอาอีกแล้ว
แบบ Toy Story
ไปดูน้ำมัน
นี่งอนี่
เอาอีกแก
กำลังทำ
กูท้อเลย
โปสเตอร์นะครับนี่ครับไปสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ nontawat nt Clothing ครับ
มันไม่มี NT ไม่ใช่เหรอ
nontawat nt Clothing
มันไม่มี NT
มี
มันเป็นนนทวัฒน์แล้วก็ underscore clothing
นั่นแหละนนทวัฒน์ Clothing แล้วก็ ตู้เย็นนะครับที่ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
หยุด
หยุดอยู่กับที่
เสร็จแล้ว
กวาดกวาดนี่ดูดิมันเนี่ยมันดูดิมีแต่เส้นผมมันนะเนี่ย
โหมีเส้นผมพี่ด้วยเวลาพี่มาทำมันก็ต้องล่วงล่วงล่วงลงตาม
เงียบ
กูตีกล้องดีมั้ง
ครับผมโอ้โหรู้สึก happy รู้สึก happy ที่เห็นสตูสะอาด มีความสุขจริงๆนะ ไปครับปิดไฟ ไปกินข้าวกันดีกว่า นี่ครับผมโอ้ยวัน
แล้วแม่วันเข้ามาได้ไงเนี่ย
แบบสุดฟินอันนี้มาม่าอะไรอ่ะ
มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลีหรือ แล้วก็เปิด Netflix นะครับ
Okay.
ใช่ไหมอะไรอ่ะ
ขาย
เอาดูเร็วๆเลื่อนดูไหนสักอันนึงเร็วๆเลื่อนมานี่ครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดี
นี่ อสูรกาย
ไหน
อสูรทะเล
มันทำอะไร
ไม่รู้ไม่เคยดูแต่มันเหมือนจะสนุกมันติดท็อป3
ดูเลย หน้ามันโคตรดำอ่ะ
มันเป็นแสงสีส้ม
ไม่เกี่ยว
หน้ากูไม่ดำ
จากทะเล
เฮ้ยตรงนี้นอนสบายแน่แง่แง่เลย
คือเรือพิชิตสมุทรและนักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือกัปตัน
อุ้ย
เอา
ขอโทษ
อุ้ยเดี๋ยวมันโดนอันนี้หกจนได้
แค่ไหน
เลยเวลานอนมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะปวดหัวไม่ไหว
ไม่ถลอกเลย
และคุณเมซี่ ราชาและราชินี
เอา
โอ้ยคุณนอนตรงนี้ดีกว่ามันน่าจะสบายแง่
ถ้าเกิดเจ้าไม่เคารพ
โอ้ย
เอาไอ้หมินทำอะไรอ่ะ
ขอโทษมันออกมา
นี่มึงต้องเข้าล็อกมึงจะไปดันอย่างนั้นดิ
ขอโทษ มันไม่ล็อกอะขอโทษได้ไหม
นี่ล็อกแล้วอันนี้ล็อกอันนี้ล็อกจริง
เดี๋ยวเราก็โดนขายอีกรอบอีกแล้ว
ไป
น่าเบื่อจังมันน่ารักแล้วใช่ไหม
ล็อกแล้ว นี่กูอยู่กับมึงอย่างนี้
กลัวว่ะ
มันล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับกัปตันเราจะจมแล้วเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ชาติร่วมกับเจ้า เรามาแล้ว
ห่อเท่าไหร่นะ
มันเข้าหาลมมั้ย
20
20พอดีเลยนะ
ข้างหน้าหักซ้ายเต็มตัวสกุลคริสให้เรือพุ่งเข้าหาลมสุดแรง
ทำไม
ผ่านไปเสากลางและหน้าผ่านไปหัวเรือลูกเรือ
อร่อย เคยดูใน TikTok
เอาละนะเรานักล่าปลา
เรื่องนี้นะ
ที่มันตัวแดงๆนะ
ไม่ใช่ตัวแดงๆคนละเรื่อง
เรื่องเดียวกัน
ใช่เหรอ
จำไอ้รูปหล่อนี้ได้
อสูรน่ะนะ ใช่เหรอ มันไม่แดงนี่
แดง
ใกล้ถึงแล้วกัปตัน
ดูไปเรื่อย
ไอ้ซาร่า
ตัวแดงมันคือ
มันอยู่ใต้เรือ
เอ้ยแบบสุดเท่เว้ยไอ้นี่มีนี่ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ลิงดำ
เจ๊ขอบ มีคนตกเรือหักซ้ายเต็มตัวลูกเรือดึงเชือกไว้
ร้อย
โอ้
ไอ้เวอร์จัดเลย
ถึงวันตายแกแล้วไอ้ปีศาจ
โอ้โห ตัวสักใหญ่ใจประซิวโดนไม้จิ้มฟันแทงตาย ดูดิ
ไม่มันอาจจะเดินทางหลายหลายทีแล้วมัน
โอ้โหดูไม้ถ้าเทียบกับไม้จิ้มฟันเราอะ
อาจจะโดนกลางหัวใจ
อ้าว
อ้าว
<laughs>
<laughs> ไอ้ยิ่งยิงยืนงง
โอ้โหดูตัวมันดิ
โอ้ยจุง
คุณน่ากลัวไว้ทะเลถ้ามีเงี้ย อันนี้ตาเปิดคอยดูนะอันนี้ตาแป๋ว
โอ้ยดูมัน
อุ้ย
เอามันจะเอาไปทำอะไรอ่ะ ไม่ ตับ
เรียบร้อย
พี่ดูมาก่อนเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเดาอ่ะเรียบร้อยไอ้นี่ตายขอดูนะนั่นไง โอ้แล้วลึกด้วย
โอ้ย
น้ำเข้าปอดเรียบร้อย อุ้ยอาบน้ำก่อน เอ้า
อ้าวมาได้ไงอะ